เป็นปนิการ์เนอร์เบอร์ล่ะนะไฟทางใดก็ได้เลยปิการเนาะหัวเข่ากันจนน,นั้นน<ห>ี่เป็นนะเป็นมวยหัวหนึ่งเข่าเนะาะเพื่อนวะอันนี้เป็นภูมิปัญญาซาบานเนาะซึ่งเป็นวิธีการเฮ็ดหัวเนาะเอาไม้ยังมาเฮ็ดนี่ไม่ซ้อ,อต้นมากนี่งผูกหลายสีแล้วได้เพื่นวา เองหมดตัวนี้ใส, <c oughs> สในเพื่อนเฮานนบ่เพื่อนบนนเี่เพื่อนทัวบ่เพื่อนยู้ย<อ>ู่จคะคน<อ><อ>นี<อ>่แห่เออเออเพื่อนประดงเหะในเบื้องบนห่ะ I'm oh, ท่านผู้ชมพบกับบ่าวเติร์คำหน้ากายเนาะมื้อนี้บ่าวเติรงคำจะพาท่านผู้ชมไปเบื้องภาพบรรยากาศวิถีชีวิต้วก็วิวทิวทัศบ้านกวนโพเนาะซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นี่ม่นอยู่ในเมืองยมราชเนาะซึ่งเส้นทางการเดินทางนั้นม่นได้เดินทางมาตามเส้นทางเลขที่12เนาะซึ่งออกไปใส่ไยเดนเวียดนามภาพบรรยากาศวิถีชีวิตของเพื่อนวิวทิวทัศหมู่บ้านของเพื่อน สิเป็นอะไรก็ฝากท่านผู้ชมที่ตามท่าผู้ชมไปพร้อมๆกับบอลเดนคำเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งวิวที่แท้ทีอยู่บ้านเลยเดี๋ยวบอลเตดนคำจะถามเพื่อนเกี่ยวกับวิถีชีวิตเพื่อนอยู่บ้านกวนโพนี่เนาะบรรยากาศบ้านเฮือนเพื่อนก็ยังถือว่ายังดั้งเดิมพอสมควรท่านผู้ชมเนาะ เบิงเหอนซานเพื่นเดี๋ยวจะไปถามเบิง้งตอบไม่เท่าเพื่นกำลังผิงไฟอยู่สบายดีหนาวบ่ <c oughs> หนาวอยู่เนาะเออบ้านกวัโพูได้หนินะเนาะพอเท่า่เหินหุ้งวะตาเป็นวิสัง อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่แหละบ่เห็นหุ่งเลยเจ็บหัวลงหัวลงเออเป็นจักปีแล้วพ่อจักปีแล้วโอ้ฮอดดแล้วลนี่กสิเป็นลักษณะเฮือนซานเพิ่นกเป็นเฮือนหลังใหญ่สมควรเนาะพี่เดี๋ยวเฮาจะเลาะเบิ่งบ้านเพิ่นจักหน่อย พี่เนาะโอ้เพิ่นปลูกอันนาพักเนาะอยู่หัวซานเพิ่นนี่กะเป็นเฮือนทางด้านในบ้านเนาะซึ่งว่าเป็นเฮือนอ่ายกชงขึ้นเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวฮขาจะไปถามเพ,พ,พิ่นนี่กะรถไถเนาะเพราะว่าอาชีพของเพิ่นนในเฮ็ด ให้เห็ดหน้านะเพิ่นก็เลยมีรถไถสบายดีว่ากําลังทา s พี่ช้างอันนี้สบายดีาีางเ็ดมวยมวยโอ้เพิ่นกําลังเห็ดมวยท่านผู้ชมโอ้โชคดีขนาดมื้อนี้ได้มาเห็นได้มาเห็นเพิ่นเห็ดหวดเ็ดมวยเนาะเนาะเอาไม้หยังมาเ็ดนี่ไม่อไม่ซ โอ้นี่เนาะเป็นหวดไม้กุ้มจักปีแถวเฮทแถวหนึ่งนี่โอ้ลายละเอียดปลายปีบ่จะลืมข้าวเนาะโอ้นี่เนาะท่านผู้ชมอันนี้แหละเป็นภูมิปัญญาได้มาเห็นเพื่อนเฮดแท้ๆเลยนี่เนาะอันนี้เระเป็นหัวหนึ่งข้าวเหนียวอยู่จักคนหั่นอ่าหกคนาหกคนเนาะแม่นเบอร์ตี้นี่ว้าตัวเนาะ พึงกันอันนี้นี่จะเป็นบ่อน้ํำพ่นเจ้าให้บ่ออนี้สบายดีลูกสบายดีกล้องไหมสบายดีสบายดีเอ้าใจดีเติมให้สองพันถูกเกินแม่ลูกถูกเกินถูกเป็นบ่ถูกถูกเป็นบ่ลูกถูกเอ้ยเอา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 ได้เห็นวิถีชีวิตเนาะเพิ่นเห็ดหัวเห็ดมวย วิถีชีวิตอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะที่ว่ามีความสงบและกสวยงามอ,อะไรเนาะตามวิถีสนบทของเราเนาะในในเขตชนบทบางเยียงคำก็ได้นำเสนอภาพบรรยากาศดีดีบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้หับชมกันในเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของอบ้านกวนญโพเนาะซึ่งเพ่นยังใช้ชีวิตแบบ อาดังเดิมของพี่น้องสะบานอยู่ขอบเขตนี้เนาะมาเด็กๆมาเอาขนมเนอมาเด้อพูนน้อยๆอยู่ในฮะกำลังเห็นเฮือนใหม่ืันนี้อเออสืบต่อเนาะเฮอยนี่เนาะทำมือซ้อมอันนี้กะเพิ่นกำลังเห็นเฮือนเพิ่นมุงกระเบื้องแนบแบบนี้ใส่กระเบื้องขักแน่แล้ววันนี้ เอาขนมนี่เอาหน้เอาเอานี้อาเอาเอานเอัเอเอเอนเ,อเอนจอใส่สองคนนะ่ะนี่แหละเนาะท่ผู้ชมเป็นวิธีชีวิตของคนเฮ่าในสุน,นบ,บุเนาะบ้านกวนโพเนาะไอเนาะซึ่งเป็นบ้านสนเผ่า มากองเหมือนบ่เราเทิงนอเราทึงนาะเ่น้ำเหมือนลึโอ้ยคักวยแกะกินอันนี้เนาะอันนี้กะยามหนาวท่านผู้ชมเิเป็นบ้าแต่นท์ข้ามานี่เป็นฤดูหนาวแต่นท์วันี้หันอากาศกะบ่ค่อยหนาวไปไหนเนาะเพิ่นมานั่งผิงไฟใช้ชีวิตอยู่น้ำกันแบบนี้และเนาะอ่าสังคมอยู่ขอบเขต ขอบเขตโซนบนบทเฮาเนาะเพิ่นจะอยู่เป็นซุมโนแบบนี้แหละเพิ่นจะบรได้ยู่ผาย,ย่ลาวนะเพิ่นมาสักพื้นสักแผ่นโอ้ลมกันแบบนี้เนาะตามธรมรมชาติของคนในโซนนบทเฮานะนี่เนาะกาเป็น ซุ้มโซนเล็กๆนึ่เนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่ทางฝันบาร์นคำมาตอนแรงๆเนาะกับฝันกำลังเห็ดเวียงเฮือนเรียกซานอยู่เนาะโอ้นี่ท่านผู้ชมอันนี้เป็นส่วนส่วนครัวเพิ่นเนาะส่วนครัวเพิ่น่อยนี่ิ่นกำลังปลูกผักโอ้ปลูกผักปลูกหญ้าหลายเน้นี่โอ้ส่วนเพฝันอุดมสมบูรณ์ขนาดมีหลายแนวขนาดเนาะส่วนพักเพฝันนี่ เดี๋ยวบัตรคองจะไปเบิ่งโอ้บัตรคองเห็นบ่อนแหล่งน้ำใสเพิ่นเนาะแหล่งน้ำใสเพิ่นเดี๋ยวจะไปเบิ่งเออเพิ่นเพิ่นคุดให้เนาะอืมอันน่ะจักจักเฮือนใสนวลนวลหนึ่งนวลช่วลสหน่งสองสามสี่ใสอยู่นี่เอออยู่พุ่นเขาก็มีน้ำตั้งหากเนาะ เอาใหญ่กันขนมนี่ใหญ่กันเด้อคนละก้อนคนละใดเด้อใหญ่กันกินเออพ่อเดี๋ยวยูบบ่เออแกใหญ่เดี๋ยวแกใหญ่เดียวอย่าญาติกันแบ่งกันกินพอดีได้มีโอกาสเข้ามาในสมุี่เนาะบุกเคยเข้ามาจากเทือทสาุทรเมนืออันนี้ก็มีโอกาสครั้งแรกเนาะที่ได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตของ à xuân phong một cổng ban quản phu nó đang hết nhàng kín nè à, ờ, phần đảng phai kiểm nâng khẩu nó ô ai mà nói nè mà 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 kêu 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 nè hiền rồi giờ phải bơng nám Bơng nám phân ô oh, nắm sàng này phân say à, phần Phần chấm beng, bình nuôi nó say nó để nắm sàng tham sùng อันนี้แหละเพิ่นไซน้ำสร้างเนาะอยู่บ้านนี้เพิ่นคุดน้ำสร้างให้เนาะผู้เท่าแหละส่วนใหญ่เนาะอยู่ในครอบเขตชนบทนี่เพิ่นจะมาผิงไฟน้ำกันเนาะส่วนใหญ่เนาะเป็นคนลาวเขาในในครอบเขตชนบทน,นนะสบายดีอยู่ดีมีแหง้งวัตสุขุสุคนบ่โอ้บ้านอันนี้นี่ ลูกกับไก่ไปไกลมากซื้อได้บอกเคยได้เข้ามาจ้าเพื่อมาสัมผัสน,นะนะอืมล้วมาเบิง้งมาเบิ้องวันนี้ก็เห็นความสวยงามหลายอันเนาะคือการใช้ชีวิตห่วมกันนี่นะเห็นความสามัคคีกันเห็นความฮักแพงกันไปสิกันเองเลยอยู่น้ำกันเนาะโอ้คักคักคักหนึ่งเข้าหนึ่งปลาผิงไฟอยู่น้ำกันไปสิตามธรมรมชาติเทาบ้านตะกี้อยู่สวยนี่เพาะบ้านก่อนโพทเทานี่ เป็นขวับอกขวัญในผู้เออแล้วตอนนี้นี่เพิ่งย้ายออกมาอยู่เข้มทางพี่ซื้อเนาะอ่ืเขาเอิญ่าหนองพผาหนองเ้านหนองพผาบานไม่นี่อืนพ่อแท้เราอยู่ในคุณเนาะไปไกลแท้ฮะไกลแหละอ่านตันเดียกินได้เลยขนมนะเอาสิย่างไปเบิ่งเลยนนั้นจะเป็นห้องน้ำเพิ่นเนาะอยู่ทางในฮะจะเป็นห้องน้ำเพิ่นทางในเดี๋ยวเฮาจะย่างไปเบิ่งทางนี้เนาะ นซ uh ุ่มซนซุ่มซนน่ะซุ่มพามะกล่องอยู好好 wow ่บ um, ้านกวนโพเนาะเฮ็ดพิสังพิงไฟซื้อบ่ยำหนาวเนาะยำหนาวกับพิงไฟอยู่นี่นะเป็นได่เข้าหน้าปีนี้ได้ดีอยู่บ่โบได้ปีนี้มันเปลี่ยนได้ไหมมันบเป็นมาก Wow, oh, yeah. <laughs> nào tham bổ sung ừ, nói em mua bộ đây nung sửa khen nhau đấy bộ nào bộ nung cái kẽ nó à, nó phun à. tham bổ sung tuấn mạc này buộc lại pì là đấy phần mà tuấn mạc tuấn pháo nó ngam cái à thằng này liên xài lai nhiều oh để nó hơn sàn phần โอ้น oh, ้ำสร้างตัวนี mm. Mm. Uh, mm. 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 ้ผัดโบมีอ huh. ันนั้นเนาะโบมีท่อใส่เนาะโอ้โบมีท่อเลยตัวนี้คุดเองบ่ตัวนี้ใส่ในเฮือน้าเอาีิบ่โอ้เนี่เนาะท่านผู้ชมเดี๋็จดึงน้ำสร้างจักเมตรนี่ฮะเมอือโอ้คือตื้นเนาะตื้นๆนึงกระถึงน้ำแหละน้ำสร้างท่านผู้ชม อัน <S an itary> นี้จะเป็นแร่งน้ำไซของพี่น้องสะบา้านกวนฟูเขาเนาะอันนี้อ่าอันนี้เป็นเฮือนซานเพืน่นกัส่วนใหญ่เฮือนคนลาวเขาจะเป็นลักษณะมป็สีน,น้เนเงิุุกด้วยไม้อ่าทางพื้นกับขึ้นประมาณ2องสมเมตรเนาะ ก็ไก่เพิ่นก็มาขังไว้อยู่นี่เนาะตอนแรงๆแล้วเพิ่นก็ขังไก่ไว้อยู่นี่มาตอนช่วงแรงแบบิเนาะเพิ่นกำลังอ่าวุนอยู่กับเบียกเฮือนเบียกซานเพิ่นนี่เนาะเฮาสังเกตเบิ่งยามหนาวเนาะอยู่ทางหน้าเฮือนนี่เพิ่นจะดังไฟไว้จนเบิดทุกเฮือนเลยเนาะท่านผู้ชม แหล่งน,น้ำใสเพื่อนเพื่อนจะใช้น้ำสร้างส่วนใหญ่นะบางเฮือนกับคุดเองแต่มีน้ำสร้างที่ทางหน่วยงานเกี่ยวข้องเพื่อนคุดให้ก็มีเนาะเดี๋ยวบัดนะครับจะนำเสนออยู่โซนบางนี้เนี่ยเนระาทำผูษมเฮือนเพื่อนจะมีส่วนครัวรายก็อยู่กองตะลางเพื่อนจะ,ะสีนฟื้นไว้เนาะอันนี้คือบรรยากาศเฮือนศาลบ้านซ่อง ของพี่น้องชาวเราเนาะมางามฝุ่นเพื่อนจะต้องได้ไซฟืนลายเลยเนาะเพื่อนไปหาฟืนหาหลัวมาเดี๋ยวจะไปถามเพื่อนว่าฟืนเพื่อนไปเอาไก่บ่เนาะสบายดีสบายดีป้าสัาไปสั่งอะไขึ้นเยอะอทเออเอเออเอเออเออเเเอเอ ใ้เฮือนค่ะหลังไหนหลังนี้บ่โอ้ไม่ตเ oh พิ่นเตรียมไว้เรียบร้อยนะสิป,ปุ๊กอยู่ไสนี่เลยเนาะวันนี่แหละอยาบ่ม,มีดินเออดินไม่หาดินไม่เนาะนี่แหละก็กำลังม่มีดินแ <laughs> <laughs> ม่เลยเขาสร้างครอ,อบครัวใหม่เมื่อกะดินก็น,น้อยลงเริ่มน้อยลงมีเจ้าของหลายเด้ เป้าไก่บ่เอันไม้เสานี่เออรถไถแล้วเนาะไปตาามพไปอือ่นเกี่ยมสีสร้างเฮือนเนาะแต่ว่าดินนยังบ่ทันมีเพิน่นเนาะ <c oughs> ห้องน้ำเฮาบ่มีมะเฮือนเฮาบ่มีห้อง,งนำ้งงนำมะยังทันมีดินแเลยเออ ข้าวคั่วนะครับจักคนจ้ะลูก<า>จักคน,คนลูกคนหนึ่ง,อง,นนงเออไอ้ลูกคนหนึ่งเอาสร้างข้าวคัวได้จักปีแลสามปีแลสามปีแล้วเนาะโอ้คุณสิแกงหน่อไม,ม้ท่านผู้ชมเด้ดเด็เด็เด็อาหารแรงได้นี่แกงหน่อไม้มีป่าใส่อยู่บนนี้เดี๋ยว <laughs> ไปหาไกดบนหน่อไม้นี่ อ๋อนี่เนะาะท่านผู้ชมคือเพคนจะคุดสร้างนี่เกือบบคู่เฮือนเนาะจังเมตรนักคุดห่ะสามเมตรหนึ่งกัได้ไซแล้วเนาะเด็กกับใกล้เฮือนนี่เนาะโอ้คันอันนี้มันเป็นห้วยมันบ่เนาะแหล่งน,น้ำนี่ถือว่าง่ายอยู่ทา่านผู้ชมเอ้นยน้ำใสนี่ง่ายอยู่ วิวทิวทัศน์ทางหลังพุ่นกะเป็นผู้ผู้ผาเนาะเป็นผาเป็นผาหินเพื่อนกําลังแต่งกินแรงนี้เพื่อนจะเห็ดแกงน้นไม้กินเพื่อ <c oughs> นวาเนาะอันนั้นคืออ่าหัวหน้าครอบครัวเพื่อนกําลังเมียนเสาเมียนนั้นเตมสีสร้างเฮือนใหมอันนี้ก็เป็นเฮือนเฮือนเพื่อนที่ว่ายังอาศัยดินอ่าคนอื่นยูย่ยู่เนาะยังบ่มีดินเป็นของเจ้าของนะ แต่ก็แต่ว่าเพื่อนก็นยังเตรียมไม้เฮือนไม้ซานไว้เพื่อจะไปปลุกสร้างเมื่อเพื่อนหาดินได้มีดินแล้วก็จะไปปลุกสร้างนะเอานะท่านผู้ชมอันนี้ก็เปลี่ยนอีกโซนหนึ่งนี่เนาะเดี๋ยวบารตอร์คำจะพาเลาะเพิ่งให้มันสุดเลยนะบ้านกวนโพนี่มีโอกาสได้เข้ามาแล้วนะมีโอกาสได้เข้ามาแล้วแล้วก็ต้องเลาะให้มันเห็นจนเบิดทุกซอกทุกมุมมาแหละท่านผู้ชมไปเพื่อเก็บกำเอา าบรรยากาศเฮือนซานบ้านซ่องของพี่น้องคนลาวเฮาเนาะทุกๆบ่อนที่เราเดินข้ามไปให้ท่านผู้ชมเห็นได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเกี่ยวกับวิถีชีวิตของพวกเหนาะอ้โเนี่โตเป็ดโตไก่ก็ถือว่าดีเนาะเพคนเลี้ยงแบ้นะอยู่อยู่นี่เนาะมันจะมีคอกอยู่มีคอกแบ้คอกอี์สั่งอยู่เต็มอยู่เนาะเพคนก็เลี้ยงแบ้ หลายอย่างทำผู้สมัคเนาะอีกโซนหนึ่งของบ้านก่อนโพนะมาหฮานี้ก็สี่สุดแล้วเนะาะทั้งนั้นนี่บอกว่าทางไปบ้านเก่าพินะ่นบ่เนาะทางตัวนี้ทางไปบ้านเก่าบ่โอทางไปหน้าดูบ้านเก่าพูเนาะตัวนี้ทางประมาณาไก่ปันไดค่ะตัวนี้ไป อ,อ๋อสามกิโลเนาะเดียวเขาสิไปหาเขาพอเเ่าเพิ่นกำลังผิงไฟเนาะโอ้คักเนาะเห็ดสวนอยู่นี่เลยทางนี้ก็คุดน้ำสร้างใสเห็นบ่เออใสน้ำสร้างเนาะคืออยู่บ้านนี่สังเกตเห็นว่าจะคุดน้ำสร้างใสชิ้นบนเนาะอันนี้นจะเป็นสวนพักเพื่อนน,นนี่สวนครัวเนาะเพราะว่ามันบบมีตลาดนะนะอยู่บ้านเพื่อนนี่เพื่อนกะ อาศัยปลูกฝังกินว่าสิเนาะอยากพักกับปลูกพักอยากมะเพ็ดกับปูกเพ็ดนะทราบเราถึงข้ามเห็นนี่ยามเราดูมะเพ็ดนี่เ <saturation> ห็นเพื่อนเอาออกไปขายคนไหนอยู่บ้านนี่เนาะพ่อเนาะโอ้ยย้ายออกมาแต่บ้านนั่นเก้าพุนถึงแล้วถึงแล้วบอกไงถึงแล้วมันซาวปีแล้วเนาะเศว้าก็ปีอ๋อยู่จะคนนี่เพื่อนนี่เพื่อนไฟหลังนี่ เงินนี่พ่อเนี่่เนาะเงินสามคนสามคนเนาะพี่สมการมีพ่อลวกันมียแลลวกัลูกลูกบอนีอ๋อเนาะอันนี้เฮือนสาเพ่นท่านผู้ชมเฮือนก็ยังบ่ให้่ล่ะเฮือนพ่นมุงสังกะสีลวกังฝาจแตะอยู่เนาะเอาสู้ ขอบใจหลายๆเด้อที่ให้ข้อมูลโดยเงีนยมหนาวน้อท่านผู้ชมเหยเพบ่ันกะนั่งผิงไฟอยู่ส่วนใหญ่แล้วซาบอียงคำหินนี่คือยงีมหนาวบนที่นี่ข้าเจ้าจะก่อกองไฟอยู่หน้าเฮือนทุกเฮือนเลยเนาะเพื่อเอาเอาไอาอ,าอ,าอ,าอุ่นจากไฟนั้นนาะท่านผู้ชมสบายดีโอ้แบกฟื้น่ะ บ่อตาบอดฮะนี่จื่อทางอยู่เนาะพอเท่าเออจื้ออยู่โอ้เฮ็ดนะจังว่าจื่อนี่จื่อเลยเคยไปเคยมาอยู่เนาะตาบอดจักปีอลไรสองสามปีและสามปีหูสาเหตุอยู่าว่ามันเป็นยังเออไม่ทึกโอ้บอดบดสองเลยบอดตเบื้องนี่เบื้องเดียวเบื้องหนึ่งเด้อเบื้องนี้ยังแฉ่งนี่ยังแฉ่งอยู่เบื้องหนึ่งเนาะ กับกับพ่อเห็นอยู่เนาะแต่ว่ากับมูมัวมันออมันเป็นคือคันไฟนี่นะเอ,อต้องไม่เท่งเลยไมปีนึงมันออกไม่ในตานี่อ,อ๋อเป็นปีที่ช่องเป็นงูเหลือมพ่นน้ำลายใช่อีกงูเหลือมพ่นใช่อีกเปนงูเหาา<ม>่างเูงเห่าเหลือมนะมันย้อนขึ้นในนีเลยเอาปืนเข้าไปยิงมันเลยมันงอกเลยมันโพ่นน้ำลายแค่เลยโอ,อ้จะเช็ดเลยเดือมัวเลยว่ะนี้เนาะมัวเลยโอ้หน้าท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่เพิ่น จะใช้ชีวิตโดยความยุ่งยากลําบากพอสมควรเนาะในการไปกันมาเอาเข้าใจเด้อพ่อเด้อเข้าใจเข้าใจโดยโดยโดยที่เนาะทำผสมอันนี้จะเป็นเฮือนครัวเพิ่นส่วนเผ่ามะกอกบ้านก่อนโพเนาะทำผสมโอ้บ้านนี่เลี้ยงแแบหลายเนาะเลยคอกแแบเพิ่นมันจะเป็นคอกแแบเพิ่น เฮือนซานมะาโอ้ขักแลยผักบวบเลยวนาะ่าโอ้ปลูกสูงเถอะเนาะอืมขั้นปลูกนั้นละใกล้บขุขึ้นบ่โอ้เันคงันฮดฟ้าควักเนี่ยจนได้ปีนขึ้นนะผู้ชมไหมสบายดีสะดวกเลยเนาะน้ำเนาะน้ำใสสะดวกนะเนาะเออเฮือนบนเห่เฮือนคั่วบ่พอแล้ว เพื่อนยู่อยู่จะคนนี่แม่สามคนเอออยูสองคนลูกชายกับไปนี่นะไปนั่งเอาเพื่อนมาแล่โอ้อันนี้เพื่อนอีแม่เนาะเพื่อนโอ้เนี่เป็นเพื่อนแม่เพื่อนแม่ซื้อหยังนี่ซื่อมกมกเออซื้อมกเนาะขออนุญาตถ่ายได้บ่ถ่ายถึงเฮือนได้บ่ ลอ๋อนี่เนาะเดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะบรรยากาศอ่านะเฮือนเฮือนเพิ่นเนาะบ่แต่คําคิดว่าเฮือนครัวเนาะแต่แท้จริงแล้วก็เป็นเฮือนของเพิ่นเองนี่เนาะท่านผู้ชมเฮือนแม่ม็อกเนาะอือฮ่าฮ่าฮ่ชื่อคอยได้จะน้อยขึ้นมาให้คุณมิตรายได้อ๋อพ่อแม่ตั้งให้เลยเป็นบ่จับบได้ ไฟฟ้าเฮาไสนําพี่น้องบ่เตวกาย็บหัวนเข้าอีกเออไปสบ่ได้อยู่ตเฮือนนี่ีแลบ่ได้ไปเฮ็ดเหียกอยู่เฮือนเออบ่เก็บหข้านี่ไปเฮ็ดได๋บ่ฮิอ๋อเป็นกะดงหั่นนี่เบิ่งดูค่อ้านี่เด้อือขอเพเน่เด้อื บ่ได้ไปทางใดเลยบัดนี้เนาะกลไปได้แต่3ปีนเมืองลานบ่ได้เฮ็ดไปเฮ็ดงานบ่ได้ไปบ่ได้ย่างบ่ได้ออเก็บนี่กบนี่หน่ๆไปเก็บนาง่เขงนี่อ๋อเนาะนี่ก็อีก1ชีวิตเนาะท่านผู้ชมที่เพิ่นอยู่นี่แหละเฮือนเพิ่นก็เนาะออเฮือนซานเพิ่น อ่ะสุสุเข้าใจด้วยไม่เด้อที่ให้ถ่ายเด้อขโมอขอบใจลายๆให้อยู่ดีไม่แห้งอายุมันขนยืนเด้อมีหลายแนวเนาะอยู่บ้านนี่เนาะท้าูุสมที่ฮ็ดให้บ,บ่าวเตียงคำน,นี่ได้เห็นเนาะในการมาเลาะเบิ่งบ้านเพื่อนในงวดน,นี้นี่นะก็ได้เห็นหลายอันหลายแนวได้หูชีวิตการเป็นอยู่ของเพื่อนเนาะวิถีชีวิตของเพ,งพงืพอ่อนเพื่อนใ้ชีวิตกันแนวใดเนาะวันนี้ก็ ได้ฮับฮูหลยหลยขึ้นเติมอะไรเนาะที่ได้เข้ามาสัมผัสกับชีวิตตัวจริงของพี่น้องสาบานกวนโพในครั้งนี้ก็มีความดีมุกดีใจลหลายๆเนาะที่ได้ฮับหูชีวิตของเพืนน่อนเนาะห้าบขู่มือไงห้หาบขู่มือเลยมือหนึ่งจักหา้าบหัวเนาะด้อหด่องแบบนั้นเ,นนะเออหดอันพักหดห้าแน่สนเสรนาะ ช<ข>อบกินเนีน่ยชอบมือหนึ่งสองหาสาภาพกไัได้หัวภาคหักภานั้นเนาะผูะะะ้ซื้อมอกหันเป็นครอบครัวโดยโอกาสบ่ซื้อมอกน,นะ,ะ,ะเป็น กิการเนาะหัวเข่าจนนะั้นอันนั้นท่านผู้ชมอันนั้นที่ผ่านไปนั้นกแร์ม่นาภาพบรรยากาศวิถีชีวิตของพี่น้องซันกวนโพเนาะซึ่งบ่าวเตียงคำได้เลาะเบิดบ้านของเพื่อนนี้ก็เปลี่ยนครั้งแรกเนาะที่บ่าวเตียงคำได้มีโอกาสเข้ามาเลาะนี่นะแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนาะฝากท่านผู้ชมติดตามผู้ชมภาพบรรยากาศวิถีชีวิตแบบนี้ไป โดนกับทรงเบาเตียงคํำหน้าไกายเนาะเพื่อเปลี่ยนกำลังใจให้กับเบาเตียงคํำไปเก็บกวาภาพบรรยากาศวิถีชีวิตแบบนี้อีกหลายหหมู่บ้านเนาะที่ทุกท่านยังบ่ท่านได้เห็นะนะแต่มาที่นี่เบาเตียงคํำพร้อมโดยทีมงานกเกษิรดลราท่านผู้ชมไปก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ